It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งจิบกาแฟแก้วที่ หกร้อยสิบสี่ กับผมอาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ สัปดาห์นี้ขอเริ่มต้นด้วยการถามคุณผู้ฟังว่า เพื่อนร่วมงานที่คุณชอบทำงานด้วยมากที่สุดเนี่ย เขามีลักษณะนิสัยอย่างไรครับ บางคนอาจจะชอบเพื่อนร่วมงานที่อารมณ์ดี คุยตลก มีมุกขำๆให้ตลอดใช่ไหมฮะ ขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะชอบเพื่อนร่วมงานที่มีระเบียบ มีเป้าหมาย มีแผนการทำงานที่ชัดเจน ผมไปเจอบทความชิ้นหนึ่งจากเว็บไซต์ indeed dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์หางานอันดับหนึ่งที่มีคนมากกว่าล้านคน เข้ามาค้นหางานนะครับ เขาได้จัดอันดับของลักษณะนิสัยของเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยออกมา ยี่สิบห้า อันดับ แต่วันนี้ผมอาจจะขอรวบยอดแต่เพียงแค่ สิบ อันดับนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้กันว่าทั้ง สิบ อันดับมีอะไรบ้าง ทางเว็บไซต์นี้เขาได้ให้คำนิยามครับของคำว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีว่าคืออะไร คำว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยหมายถึงคนที่เพื่อนพนักงานหลายคนเนี่ยชื่นชอบและอยากทำงานด้วย อยากอยู่ใกล้ชิดด้วย ไม่เพียงแค่เพื่อนร่วมงานชอบนะครับ ผู้จัดการผู้บริหารต่างก็ชื่นชอบเขาด้วยเช่นกัน แล้วการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมันดีต่อตัวเราอย่างไรล่ะ ก็ช่วยลดเรื่องของการ toxic culture ไงครับ แต่ได้เพื่อนร่วมงานที่สร้าง positive culture ขึ้นมาแทนนะครับ ในบทความนี้ผมจะเล่าถึง สิบ อันดับของลักษณะนิสัยหรือคุณสมบัติของเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ได้รับการจับอันดับมาจากเว็บไซต์ของ indeed dot com เพื่อให้เราเนี่ยเป็นแนวทางกลับมาสำรวจตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ เรามีลักษณะนิสัยทั้ง สิบ นี้หรือเปล่า แล้วหากอยากจะสร้างลักษณะนิสัยทั้ง สิบ นี้ให้เพิ่มมากขึ้น เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ อันดับที่ สิบ เพื่อนร่วมงานแนว helpful หรือชอบช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานที่คอยยินดีให้ความช่วยเหลือเราในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเวลาที่เราต้องร้องขอเนี่ย เขามักจะเป็นคนที่หลายๆคนชื่นชอบครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความเดือดร้อนปุ๊บเนี่ย คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยปละละเลยเลยฮะ แต่จะคอยพยายามถามไถ่ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หรือหากเขาไม่สามารถช่วยได้ เขาก็จะพยายามเชื่อมโยงเราไปหาคนที่พอจะช่วยเหลือเราได้ อันนี้ถือว่าอยู่ในอันดับ สิบ ที่คนโหวตให้มาเป็นลักษณะนิสัยของเพื่อนร่วมงานที่เขาชอบครับ อันดับที่ เก้า hard working เพื่อนร่วมงานที่ขยันทำงาน หลายๆคนชอบเพื่อนร่วมงานแนวนี้ครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่พยายามอย่างหนักเลย เพื่อให้ทีมบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้อยู่เสมอ และการเป็นคนที่ทำงานหนักของเขา เราจะสังเกตได้เลยครับว่าเขาจะเป็นคนที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชมแล้วก็ให้การยอมรับที่อย่างง่ายดายเลย อันดับที่ แปด Good communicator สื่อสารได้ดี ความสามารถในการพูดอ่านและเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยครับเป็นส่วนสำคัญเลยที่หลายๆคนโหวตให้อยู่ในฐานะของเพื่อนร่วมงานที่ดีครับ แน่นอนครับ คนที่มีทักษะในเรื่องของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพย่อมได้เปรียบผู้อื่น เพราะว่าคุณจะสามารถทำงานกับใครๆได้อย่างลงตัวครับ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าจะต้องสื่อสารอย่างไร ให้เกิดการเข้าใจระหว่างกัน อาจจะต้องใช้การเขียนหรือการพูดการอ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ มันช่วยขจัดอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารไปได้อย่างหมดเลยครับ อันดับที่ เจ็ด Goal oriented หรือเพื่อนร่วมงานที่มุ่งสู่เป้าหมาย ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อนร่วมงานที่ชอบนะครับ ทั้งผู้บริหารหรือหัวหน้างานก็ชื่นชอบพนักงานที่มีเป้าหมาย และพยายามพาตนเองไปสู่เป้าหมายครับ จุดเด่นของเพื่อนร่วมงานแนวนี้เลยก็คือ เขาจะพยายามอย่างหนักและก็ทุ่มเท เพื่อพาตนเองและก็องค์กรไปสู่เป้าหมายตามที่ตั้งไว้ครับ อันดับที่ หก energetic กระตือรือร้น หลายๆคนชอบเพื่อนร่วมงานแนวนี้ครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เดินเข้ามาในออฟฟิศด้วยความแจ่มใส เบิกบาน มีน้ำเสียงทักทายเรา มีท่าทีที่กระตือรือร้นครับ รวมทั้งเป็นคนที่พยายามที่จะส่งพลังบวกๆ หรือความสบายใจอะไรให้แก่เพื่อนร่วมงาน มันช่วยทำให้บรรยากาศในสถานที่ทำงานนะครับ มีพลังงานมากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้น อันดับที่ ห้า Creative ริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้จัดการหลายคนจะปลื้มกับกลุ่มพนักงานนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่คอยคิดสร้างสรรค์ คอยมีไอเดียหรือแนวทางแก้ปัญหาใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อเพื่อนร่วมงานรู้ว่าคนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ย เขาก็มักจะขอความคิดเห็นของคุณสำหรับโครงการต่างๆด้วย นี่เลยอาจจะเป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำไมหลายคนเนี่ยถึงชอบเพื่อนร่วมงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ และก็อยากจะอยู่ใกล้กับเพื่อนร่วมงานแนวนี้ เพราะว่าเขาก็จะได้ผลพวงของความไอเดียใหม่ๆ จากคนคนนี้อยู่เสมอด้วยเช่นกัน อันดับที่สี่ collaborative เพื่อนร่วมงานที่ทำงานแบบร่วมแรงร่วมใจ คนกลุ่มนี้เขาจะมี mindset อย่างหนึ่งว่าทุกๆคนที่อยู่ในทีมเนี่ยเท่าเทียมกัน และทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันที่จะบรรลุผลสำเร็จไปด้วยกัน นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยชอบเพื่อนร่วมงานแนว collaborative เพราะว่าเขาอ่ะจะนึกถึงผลสำเร็จของหน่วยงานองค์กรเนี่ยอยู่เสมอ และเขาก็ยังนึกถึงความเท่าเทียมกันของแต่ละบุคคลด้วย ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ หก อันดับมาเหลือ สาม อันดับสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับว่าลักษณะนิสัยแบบไหนที่หลายๆคนโหวตให้เป็น top ทรี ของลักษณะนิสัยที่เพื่อนร่วมงานชอบมากที่สุด อันดับที่สาม attentive เพื่อนร่วมงานที่ใส่ใจและให้ความสนใจ เราเนี่ยครับมักจะชอบการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ และก็มีคนให้ความสำคัญกับตัวเรา ลักษณะเด่นของเพื่อนร่วมงานที่ใส่ใจและให้ความสนใจเนี่ยครับ เขาจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับผู้อื่นอยู่เสมอครับ เขาจะมีพฤติกรรมที่ใส่ใจเราโดยเฉพาะการรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังปัญหาของเพื่อนร่วมงาน ไปจนถึงใส่ใจรับฟังปัญหาของลูกค้าด้วย ดังนั้นเพื่อนร่วมงานที่คอยให้ความสำคัญและใส่ใจเราอยู่เสมอเนี่ยครับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และก็รับฟังอย่างตั้งใจ จึงถูกโหวตเข้ามาเป็นบุคคลอันดับสามที่เพื่อนร่วมงานอยากทำงานด้วยมากที่สุด อันดับที่สอง adaptable ปรับตัวได้ดี เพื่อนร่วมงานที่สามารถปรับตัวได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นทักษะสำคัญมากๆเลยในการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างเช่นในปัจจุบันที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากคุณมีเพื่อนร่วมงานที่มีทักษะของการปรับตัวได้ดีนะครับ หลายๆคนมักจะชื่นชอบและก็อยากให้ได้บุคคลนี้มาอยู่ในทีมเพื่อทำงานร่วมกันครับ อันดับที่หนึ่ง accepting ยอมรับความแตกต่างหลากหลาย การยอมรับความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเบอร์หนึ่งในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันเลยนะครับ การยอมรับความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของพนักงาน วัฒนธรรมองค์กรไหนที่ส่งเสริมเรื่องนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือพนักงานจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีคุณค่า ได้รับความเคารพ ได้รับการรับฟัง รวมทั้งรู้สึกว่าตนเองได้รับการสนับสนุนให้แสดงความคิดเห็นและโอกาสในการแสดงออกอย่างอิสระ ดังนั้นหากเพื่อนร่วมงานของเรามีความโดดเด่นในเรื่องการยอมรับความแตกต่างหลากหลาย ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเพื่อนร่วมงานหลายคนถึงชื่นชอบ ซึ่งรวมไปถึงหัวหน้างานแล้วก็ผู้บริหารก็ชื่นชอบคนแบบนี้ด้วยเช่นกันครับ ครบถ้วนไปแล้วครับกับทั้ง สิบ อันดับของเพื่อนร่วมงานที่หลายๆคนโหวตให้เป็นลักษณะนิสัยที่เขาอยากทำงานร่วมด้วยมากที่สุดครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับว่าทั้ง สิบ ลักษณะนิสัยเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ เพื่อนร่วมงานที่ชอบช่วยเหลือ อันดับที่ เก้า เพื่อนร่วมงานที่ขยันทำงาน อันดับที่ แปด สื่อสารได้ดี อันดับที่ เจ็ด มุ่งสู่เป้าหมาย อันดับที่ หก มีความกระตือรือร้น อันดับที่ ห้า ริเริ่มสร้างสรรค์ อันดับที่ สี่ ชอบทำงานแบบร่วมแรงร่วมใจหรือ collaborative อันดับที่ สาม ใส่ใจแล้วก็รับฟังเราอยู่เสมอ อันดับที่ สอง ปรับตัวได้ดี และอันดับที่ หนึ่ง คือการยอมรับความแตกต่างหลากหลายครับซึ่งในช่วงท้ายของบทความอันนี้เขาก็ให้เทคนิคง่ายๆ สาม ข้อนะครับ ที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีได้ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องฝึกฝนในเรื่องของทักษะของการรับฟังอย่างตั้งใจครับ เพราะการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยมันช่วยทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าของเรารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีคุณค่า มีความสำคัญ และก็ได้รับการรับฟัง เทคนิคที่สองเลยก็คือพยายามรักษาบทสนทนาให้เป็นไปในทิศทางเชิงบวกครับ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการชวนคุยหรือเปิดประเด็นที่มันอาจจะนำไปสู่การโต้เถียงการทะเลาะ แต่เน้นไปคุยในเรื่องของการที่ช่วยทำให้เกิดบรรยากาศที่เบาสบายแล้วก็สนุกสนานครับ อย่างเช่นชวนคุยในเรื่องราวเรื่องใกล้ตัวงานอดิเรกครอบครัวสัตว์เลี้ยง หรือกิจกรรมอะไรที่เราสนใจกันอยู่ในช่วงเวลานี้ เทคนิคที่สาม พยายามทำความรู้จักเพื่อนร่วมงานให้ลึกขึ้นเสมอ อาจจะเป็นการหาจังหวะไปกินข้าวร่วมกัน มีมีตติ้ง มีกิจกรรมบอร์ดเกมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เทคนิคต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยสร้างบรรยากาศของความเป็นกันเอง ความไว้วางใจ และก็ความรู้สึกของการเป็นทีม การร่วมแรงร่วมใจมากขึ้นด้วยครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับเรื่องราววันนี้ คุณผู้ฟังอาจจะใช้ทั้งสิบนิสัยเนี้ยกลับมาสังเกตตัวเราเองก็ได้นะครับว่า เอ๊ะ เรามีแต่ละข้อมากน้อยแค่ไหน ข้อไหนยังขาดอยู่ เราอาจจะลองเสริมข้อนั้นๆเข้าไปนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วครับสำหรับเรื่องราววันนี้ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับ วัฒนธรรมองค์กรยังไงก็เกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับเรื่องราววันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.